สวัสดีครับ ตามหาอาชีพใหม่ๆกันอยู่หรือเปล่าครับผมวันนี้ผมมานำเสนออาชีพนะครับที่มีรายได้สร้างรายได้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมนั่นคืออะไรนะครับ ท่านใดที่ทำงานประจำก็สามารถทำอาชีพนี้ได้ อันนี้คือรถขุดให้เช่านั่นเองนะครับผมรถขุดให้เช่านะครับถ้าเป็นไซส์นี้นะครับ IHI 38 3.8 ตัน ก็วันหนึ่งจะอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าทำรายได้ทำงานมีทุกวันนะครับวันละ 5,000 ก็ 30 วัน 5 35 เดือนหนึ่งก็ได้ถึง 150,000 บาทเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับผมขายรถขุดคันนี้ในราคาเพียง 299,000 บาท แป๊บเดียวลูกค้าคืนทุนนะครับและสามารถนำไปใช้งานรับจ้างได้กำไรอีกมากมายเลยทีเดียวถ้าคิดเป็นปีนะครับถ้าเดือนละ150,000ปีหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ ล้านต้นๆประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆและลูกค้าสามารถทำงานอื่นไปด้วยและรับงานรับจ้างไปด้วยนะครับจ้างคนขับอีกหนึ่งคนนะครับถือว่าคุ้มมากๆวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมก็เป็นไซส์ที่กระทัดรัดสามารถใช้งานได้ทุกสัดส่วนของไซต์งานไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างนะครับงานรับจ้างหรือว่าใช้งานในสวนนะครับผมหรือลูกค้ามีสวนของตัวเองก็เอาไปใช้งานในสวนได้เช่นเดียวกันตัวนี้อาร์มยาวสวยสามารถตักขึ้น6ล้อได้นะครับผม control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับใช้งานง่าย body ทรงกลมนะครับกระทัดรัดคล่องตัวสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับหรืออยากได้ทุนคืนไวกว่านั้นเราก็มีแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับก็คือตัวนี้เป็นยันมา YB 301ในราคาเพียง 179,000 บาท ก็ลูกค้าสามารถคืนทุนได้ไวแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ซื้อไปนะครับไซส์ขนาด 3 ตันก็สามารถขนย้ายง่ายนะครับผมสามารถรับจ้างนะครับหรือใช้งานส่วนตัวต่างๆตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับก็คันนี้ยันมา YB 301 179,000 บาท ท่านใดที่สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมก็มาทดลองขับได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่2รถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับฝ่ายขาย 0616960160 นะครับผมจองได้ตลอดครับขอบพระคุณครับ